คุณมีทางเลือกสามทางของการสร้างประสบการณ์ชีวิต ซึ่งคุณก็เลือกมันอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว คุณรู้ไหม ไม่ว่าเราจะยังมีลมหายใจอยู่หรือจากโลกใบนี้ไปแล้ว เราก็ยังคงเป็นผู้เลือก เราเลือกได้เสมอว่าอยากมีประสบการณ์แบบไหนในแต่ละช่วงของชีวิต หรือแม้กระทั่งหลังความตาย วันนี้หมอน้ำอยากจะพาคุณไปรู้จักสามทางเลือกที่สำคัญที่เราทุกคนมีอยู่แล้ว และคุณก็เลือกได้ทันทีตั้งแต่ตอนนี้เลย ทางเลือกที่หนึ่ง อยู่ในความทุกข์แต่ก็เปลี่ยนได้เสมอ คนจำนวนมากมักไม่รู้ว่าเมื่อเราไม่ชอบสิ่งที่เรากำลังประสบอยู่ เราเปลี่ยนมันได้ทันที เพียงแค่หยุดคิดลบ เพียงแค่ไม่เลือกมันซ้ำอีก แม้ในภาวะที่เรียกว่านรกก็เกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราเลือกที่จะประสบมันเอง และถึงแม้จะเจ็บปวด ส่วนลึกในใจเราก็ยังยินยอมที่จะให้มีประสบการณ์นั้น เพราะมีบางอย่างที่จิตวิญญาณของเราอยากเรียนรู้จากมัน แต่ข่าวดีก็คือ เมื่อไหร่ที่เราไม่เลือกอีก ความทุกข์นั้นจะจบลงทันที และเราสามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้เลย เหมือนกับการที่เราย้ายออกจากบ้านที่เรารู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วไปสร้างบ้านหลังใหม่ที่อบอุ่นขึ้น ทางเลือกที่สอง ใช้พลังความรู้ตัว สร้างสวรรค์ด้วยตัวคุณเอง ถ้าเราเลือกที่จะมีสติ เลือกด้วยความรู้ตัว เราเริ่มสร้างภพที่เราอยากอยู่ได้จริงๆ ถ้าเรามีความเชื่อเรื่องสวรรค์ เราก็จะสร้างสวรรค์ แต่ถ้าเราไม่เชื่อ เราก็จะสร้างโลกในแบบที่เรารู้สึกว่าเป็นไปได้สำหรับเรา แต่พอเราตื่นรู้ขึ้นมาเมื่อไหร่ ความเชื่อของเราก็จะละเอียดขึ้น ความปรารถนาก็จะสูงขึ้น สุดท้ายแล้ว เราจะเชื่อในสวรรค์ เพราะเรารู้สึกได้จริงๆว่า ฉันสร้างสวรรค์ของฉันเองได้ และสวรรค์ก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงหลังความตายก่อนถึงจะปรากฏ มันเริ่มต้นจากภายในใจของตัวคุณ ในทุกวันที่คุณเลือก สิ่งที่คุณเลือกคือความรู้สึกดี คือความรู้สึกเบาสบาย คือความรู้สึกเบิกบาน และสอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณ นั่นแหละคือสวรรค์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เลย ทางเลือกที่สาม ยอมรับทั้งหมด และหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล นี่คือสภาวะที่วิญญาณหลายดวงปรารถนา เพราะไม่มีอีกแล้ว ฉันที่ต้องดิ้นรน มีเพียงความเบิกบาน ความสงบสุข และความรักอันเปี่ยมล้น นี่คือสภาวะแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง ไม่มีการแบ่งแยก ไม่มีคำถาม ไม่มีความกลัว มีแต่ความนิ่ง ความสงบ และการยอมรับทุกอย่างที่เป็น นี่แหละคือนิพพาน ภาวะที่คุณอาจเคยสัมผัสแล้วในตอนนั่งสมาธิ หรือตอนที่คุณละลายเข้าไปกับจักรวาลเวลาที่คุณหยุดนิ่ง และเหลือเพียงความรู้สึกว่าฉันคือทุกอย่าง และไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน ไม่มีถูก ไม่มีผิด เพราะทุกอย่างล้วนมีจุดหมายเดียวกันนั่นคือการตื่นรู้ และคุณเลือกได้เสมอ ตั้งแต่ตอนนี้เลย